เอาละตอนนี้ผมก็อยู่กับยางเส้นที่มันบวมนะหลังจากที่ ทิ้งไว้หลายวันนะผมก็เอามาฝากเขาไว้แล้วก็ผมใส่ยางอื่นวิ่งก่อนตอนนี้ผมจะทำการเปลี่ยนยางละนี่นะครับ ตำแหน่งยางบวมนะก็ยังเห็นอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาช็อควงไว้ นะสังเกตดูนะครับตรงนี้มันมีรอย กล้องซูมชัดๆเลย นะ มีรอยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีเนี่ย ตรงนี้ก็มีนะครับ ตรงนี้ก็มีนะ นี่ก็คือรอยที่เกิดจากการใช้งานนะมันไม่ได้เกิดจากการผลิตไม่เกี่ยวกับการผลิตเลยนะครับขอย้ำนะครับไม่เกี่ยวกับการผลิตนะ เหตุใดมันบวมเดี๋ยวมาถอดพิสูจน์กันนะครับ เดี๋ยวเริ่มถอดเลยมา เอาละตอนนี้เราจะมาทำการถอดยางนะครับก่อนถอดยางเราเมื่อกี้นะผม mark ตรงนี้นะครับตอนนี้ผมเพิ่ม mark ตรงนี้มาที่หนึ่งก็คือตรงสิบสองนาฬิกานะ ตอนนี้ก่อนจะถอดยางเราต้องปล่อยลมก่อนนะครับอ่ะโอเคเชิญ ครับปล่อยลมแล้วนะครับ รอให้ลมมันหมดก่อนเราค่อยไปทำการบีบขอบ นะขั้นตอนนี้ที่ผมกำลังจะแนะนำเนี่ย เอ่อสามารถเอาไปใช้กับ ไอ้เจ้าล้อที่มันมีเซ็นเซอร์วัดลมยางฝังไว้ด้านในนะครับ อ่าเริ่มต้น จับจุ๊บที่สิบสองนาฬิกานะ แล้วก็บีบขอบนะครับ บีบครั้งที่หนึ่งนะครับ บีบครั้งที่สอง นะครับ ก็คือย้ายมามาที่หกนาฬิกานะครับตอนนี้มันก็จะไม่โดนจุ๊บลมนะครับถ้าคุณบีบผิดตำแหน่ง ตรงนี้แหละแตกแน่ๆ นะครับครั้งที่สองก็จุ๊บอยู่ที่ หกนาฬิกานะครับ ตอนนี้ไม่โดนครับบีบไปให้สุดเลยครับแล้วก็พลิกให้จุ๊บอยู่ที่สิบสองนาฬิกา ครับ แล้วก็บีบ ครับ โอเคจากนั้นเสร็จปุ๊บก็ เดี๋ยวจะเตรียมยกขึ้นไปนะครับ อันนี้จริงๆเทคนิคก็จะมีการ โอเคครับได้หรือยัง อ่าอันนี้เทคนิคก็จะต้องกางให้มันใหญ่กว่าขนาดกระทะล้อหนึ่งนิ้วนะครับอ่าบีบกางออกมาก่อน ครับ แล้วก็เอาล้อครอบลงไปครับ อ่าหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็ ตำแหน่งแรกเลยนะครับ จุ๊บอยู่ที่สิบสองนาฬิกานะครับเพราะว่าเดี๋ยวแขนเนี้ย แขนแขนขาเมาส์เนี่ยมันจะเลื่อนมาตรงนี้นะครับจุ๊บต้องอยู่ซุก จุ๊บต้องซุกไว้ใต้เมาส์นะครับ โอเคเชิญเลยครับ อ่าเลื่อนเมาส์เข้ามาใช่ไหมจุ๊บอยู่ที่นี่ นะครับ จุ๊บอยู่ที่นี่ นะครับอ่าแล้วเดี๋ยวจะทำการงัดนะเนื่องจากอันนี้เป็นยางแก้มเตี้ยนะครับมันมีความแข็งของแก้มยางมากเราก็จะใช้ตัวช่วยกดขอบ เอาละครับ น้องเขากำลังเลื่อนตัวช่วยกดขอบมา ครับ เสร็จปุ๊บก็ เอาเหล็กยางสอดเข้าไป กดลงไปแล้วเอาเหล็กยางสอดเพื่อให้ปลายเหล็กยางเกาะติดขอบยางก่อน แล้วก็ค่อยๆเลื่อนแขนแขนกดขึ้นมา แล้วเดี๋ยวก็จะทำการงัดครับ อ่าอ่า ตอนนี้เลื่อนลงไปแล้วก็ช่วยทำการกดขอบฝั่งตรงข้ามนะให้มันเอียงให้มันเอียงได้นะครับ อ่างัดขึ้นมาแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ตอนนี้ก็ จะทาครีมก็ได้นะครับครีมหล่อลื่นตัวนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ตอนไต่ขึ้นทีแรกเนี่ย มันก็จะ มีความฝืดของยางนะครับ ถ้าเราไม่ทามันก็อาจจะขาดได้นะครับแต่พอทาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดการหล่อลื่น ในขณะที่มันไต่ขึ้นมาทำให้การถอดง่ายขึ้นและยางก็จะไม่เสียนะครับ โอเค ครับตอนนี้ยังเห็นตรงที่ผมมาร์กไว้มันยังตุยๆอยู่หน่อยนึงนะ นะครับเพราะว่ายังมีลมค้างๆอยู่ข้างในเดี๋ยวมาดูข้างในนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับมาวิเคราะห์กันถึงข้างในเลย อ่าบีดที่หนึ่งนะครับออกแล้วบีดที่สองนะครับ บีดภาษาอังกฤษนะครับบีดเป็นคำภาษาอังกฤษแปลว่าขอบยางนะในศัพท์ของยางนะบีดที่สองนะครับ ยกขึ้นมาแล้วก็งัดนิดนึงเดี๋ยวก็หลุดแล้วนะครับ แล้วก็กด ให้เครื่องทำงาน ครับ ตอนนี้ก็ ผ่านมาครึ่งวงแล้วได้แล้วหลุดแล้วครับบีดที่สองหลุดแล้ว นะครับ เดี๋ยวเอายางมาดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง นะที่ผมมาร์กไว้จะได้เห็นไงตำแหน่งว่าเป็นยังไงนะครับมาดูที่ท้องยางด้านในเลยครับเส้นนี้ นะครับ มันเกิดดิ้วเกิดรอยตรงไหนมันถึงทำให้มัน มันบวมได้ เอาละตรงนี้ก็คือตำแหน่งที่ผมบอกไว้นะครับผมเอาไฟมาช่วยส่องให้ดูนะที่ว่าตรงนี้ก็คือจุดที่มันบวมนะ แล้วก็ตรงนี้คือรอยกระแทกเห็นอย่างชัดเจนนะครับ เป็นรอยกระแทกนะเห็นอย่างชัดเจนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาร์กตรงนี้นะครับเพื่อไปดูว่าข้างในเนี่ยมันคือตรงไหนนะมันจะได้ ดูได้ง่ายๆหน่อยนะครับ อ่ะพลิกมานะครับ ตำแหน่งที่ผม mark ชอล์กไว้นะ นะครับ เราจะพบว่าที่โครงโครงโครงสร้างด้านในเนี่ยทั้งหมดเนี่ย นะครับผิวของมันเนี่ยมันจะเงา เรียบเนียนนะครับไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยตำแหน่งตรงนี้นะครับเรามามองย้อนกลับมาที่ตรงนี้เอากล้องมาตรงนี้หน่อย จะเห็นว่ามันจะเป็นรอยขนาน นะครับซึ่งมันเกิดจากการกระแทกทำให้มันเกิดเป็นรอยแตกตรงนี้ นะครับ ทำให้เกิดเป็นรอยแตกนะครับ พอมันเกิดเป็นรอยแตกเนี่ยไอ้ไอ้ชั้นโครงสร้างยางชั้นในเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนโครงสร้างชั้น ยางในนะครับซึ่งลมจะไม่สามารถรั่วออกไปได้นะครับมีหน้าที่เก็บลมยางไว้พอมันเกิดรอยแตกเนี่ย ใช่ไหมฮะมันก็จะเป็นจุดที่เปราะบางลมก็จะต้องเอ่อหาทางออกละไปที่ไหนมันก็ไปบวมออกมาที่แก้มยางเพราะฉะนั้นอันเนี้ยยืนยันได้เลยนะครับว่าเกิดจากการใช้งานนะครับไม่ได้เกิดจาก เอ่อการผลิตหรืออะไรนะครับซึ่งการที่ การที่เกิดแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเฉพาะยี่ห้อนี้นะยางทุกเส้น ไม่ว่าคุณจะใช้ยี่ห้อไหนก็ตามสามารถเกิดแบบนี้ได้นะครับแล้วผมขอย้ำอีกนะครับคุณขับไป เกิดการกระแทกแบบนี้ถ้าคนในรถหลับนะครับผมบอกได้เลยว่าตื่นทั้งคัน นะครับหรือคุณกำลังสลึมสลือผมก็บอกได้เลยนะครับว่า หายง่วงทันที นะครับ อ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นรายการของเอ่อการ หาสาเหตุว่าทำไมยางมันบวมได้นะครับ โอเคก็คิดว่าทุกท่านก็คงจะมีความเข้าใจมากขึ้นนะครับว่า เหตุใดยางถึงบวมแล้วบวมแล้วทำไม ว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วทำไมต้องเปลี่ยนนะครับอ๋อผมพูดถึงความไม่ปลอดภัยนะ มาดูนะครับในยางปกติเนี่ยถ้าผมจะแนะนำอีกนิดนึงว่าทำไมไม่ไม่ปลอดภัยในขณะปกติเรากดใช่ไหมฮะ ตอนนี้ดูที่แก้มด้านล่าง ดูที่แก้มด้านล่างถ้ามันมีน้ำหนักกดนะครับ ตรงนี้มันจะยุบตัว ยุบตัวมาหน่อยนึง ขณะ ขณะเดียวกัน ขณะนี้กดปุ๊บมันจะยุบตัวมาหน่อยนึงขณะเดียวกัน กลิ้งไปใช่ไหมสังเกตดูนะครับจุดที่ยุบก็จะเป็นจุดใหม่ ใช่ไหมฮะ มันจะเกิด การเปลี่ยนอย่างเงี้ยเปลี่ยนตำแหน่ง ยุบและก็ยืดยุบและก็ยืด เป็นหลายหลายพันครั้งของการขับขี่ แล้วถ้ามันบวม ตรงนี้จะเป็นจุดที่อ่อนที่สุดเมื่อมันรั่วเมื่อไหร่มันก็คือ ถ้ามันรั่วอย่างช้าๆก็ไม่น่ากลัวแต่ถ้ามันเกิดรั่วอย่างรวดเร็วซึ่งหลายคนจะเรียกว่ายางระเบิดอันนี้มันจะเป็น ความอันตรายนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ